สวัสดีครับ ผมแบท H SEM นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราอยู่กันที่โรงงาน H SEM MOTOR นะครับผมและตอนนี้นะครับทางบริษัท H SEM นะครับได้จัดมหกรรมรถสามล้อราคาพิเศษนะครับเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านไปดูนะครับว่ามีรุ่นอะไรกันบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ขอบใจมาก ไปเลย เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อาณาจักรรถสามล้อ H SEM นะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของรถสามล้อไฟฟ้าสามล้อเครื่องยนต์นะครับของ H SEM ว่ามีขายแบบไหนกันบ้างตามมาดูมา โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่กลุ่มรถสามล้อตามสภาพนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับกลุ่มรถสามล้อตามสภาพนะครับก็จะเป็นมีทั้งรถสามล้อไฟฟ้าสามล้อเครื่องยนต์นะครับผมยกตัวอย่างเช่น อย่างคันนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสีดำนะครับผมก็เป็นรถขายตามสภาพ อย่างที่เห็นบอกว่าขายตามสภาพเนี่ยก็ไม่ได้แย่ไปซะทีเดียวนะครับผมอย่างที่เห็นนะครับก็มีแค่ไฟหน้าเหลืองนะครับแล้วก็สภาพโดยรวมรถยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับผม กลุ่มขายตามสภาพแบบนี้นะครับจะเหมาะกับกลุ่มพ่อค้าหรือกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่สามารถเอารถไปซ่อมเองนะครับผมแล้วก็นำรถไปใช้ต่อได้นะครับ ส่วนรถปรับสภาพนะครับผมเราก็มีทั้งรถสามล้อไฟฟ้าแล้วก็สามล้อเครื่องยนต์นะครับผมรถปรับสภาพนะครับทางโรงงานจะปรับสภาพให้เสมือนใหม่เลยนะครับเช็คระบบขับเคลื่อนระบบเบรกนะครับผมแล้วก็ระบบไฟถ้าเป็นรถสามล้อไฟฟ้านะครับทางโรงงานจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ยกชุดเลยนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็สามล้อเครื่องยนต์ก็เช่นกันนะครับผมอย่างเช่นคันนี้นะครับผมเป็นรุ่น Pixel Delivery นะครับผมมอเตอร์ สองพัน วัตต์นะครับทำความเร็วได้ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมระยะทางประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลนะครับผมรุ่นนี้นะครับมีจุดพิเศษตรงนี้ครับ สำหรับจุดเด่นของเจ้า Pixel Delivery นะครับผมมีกล่องหลังนะครับใส่สัมภาระนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่เลย พื้นที่นะครับกว้างขวางมากเลยครับสามารถใส่ของได้เยอะเลยมีแถมชั้นวางของให้ด้วยนะครับนี่ชั้นวางของมีสองชั้นเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับราคาพิเศษบอกเลยใครมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะมีหลายสีนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับผมสนใจรถสามล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อคันเดียวหรือจะซื้อเหมาหลายๆคันนะครับทางบริษัทเราก็จัดราคาพิเศษให้ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าอยากจะมาเยี่ยมชมรถได้ด้วยตัวเองก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัท H SEM MOTOR เรานะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับหรือลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกก็สามารถทักเพจ อี วี ดูแฮเรามาได้เลยเดี๋ยวจะมีเจ้าที่คอยให้บริการสำหรับวันนี้นะครับแบท H SEM ก็จะขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ